ผมเป็นคนจริงจังกับการเลือก ไม่ว่าจะชีวิตหรือดนตรีเนี่ย ผมเลือกในแบบที่ผมคิดว่าใช่ เพราะว่าสิ่งที่ผมเลือกเนี่ยมันคือตัวตนที่คนอื่นเขาสัมผัสได้ครับอย่างโน้ตเพลงต่างคนเล่นยังไงก็ไม่เหมือนกัน เพราะทุกครั้งที่เราเล่นเราต้องปรับแต่งให้เป็นแนวทางของเรา Rebel คันนี้ก็เหมือนกัน ให้ความรู้สึกดุดัน และก็เท่ ผมเลือกเพราะว่ามันเป็น bobber style ทุกอย่างที่เราเลือกอะผมว่ามันเป็นตัวตนของเรา ที่บอกให้โลกรู้
HondaRebel express yourself เป็นตัวเองให้ที่สุด